ชุดแต่งมาให้ของ GR นะครับเป็นปลายท่อคู่นะครับตรงนี้ โลโก้บอกนะครับว่าตัวนี้เป็น GR Sport นะครับนี่ โลโก้บอกนะครับรถทุกคันนะครับที่โชว์รูมของเรานะครับนะผมกล้าการันตีนะครับรถทุกคันนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับเป็นรถเดิมๆเลยไม่เคยเกิดเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อ แล้วเอามาขายให้ท่านผู้ชมแน่นอนครับ รถคันนี้นะครับซื้อป้ายแดงมาเบ็ดเสร็จนะครับ1 ล้านนะครับ884,000 บาทนะครับคันนี้นะครับนะแต่วันนี้นะครับอยากรู้ราคา ดูผมไม่จบราคาผมมีให้ท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตBIGCARครับ 0804866598 วันนี้นะครับโอ้โหเป็นรถนะครับที่ใครต่อใครกำลังมองหาอยู่แน่นอนนะครับเป็นรถที่ท็อปสุดในรุ่นของ TOYOTA FORTUNER เลยครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็น TOYOTA FORTUNER ครับ 2.8 GR Sport Black Top ปี 2022 ขับ 4 นะครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับ ฝ่ายจะซื้อผมนะครับเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อเช้านี้เองนะครับคันนี้นะครับผมบอกแล้ว เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับซื้อสดไม่มีแวตนะครับท่านผู้ชมนะเราไปดูรายละเอียดของ GR กันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้ ก่อนปรับสภาพจะเป็นอย่างไรนะมาดูกันเลยครับด้านหน้าของเขานะ จะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี daytime running มาให้นะครับคิ้วคาดไฟใหญ่หน้าจะเป็นสีดำนะ black gloss นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฝาครอบนะครับ ฝาครอบไฟตัดหมอกก็เป็น black gloss นะครับไฟตัดหมอกจะเป็น LED นะครับนี่ครับ GR ครับ Park Sensor มาให้รอบคันนะครับเห็นไหมกระจังหน้าครับจะเป็นกระจังหน้าสีดำ black gloss ครับโลโก้โตโยต้านะครับตรงนี้ฮะตะแกรงในกันชนเนี่ยเป็นชุดแต่งของ GR Sport นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ GR Sport ตัวท็อปสุดกล้องหน้ามีมาให้ครบๆนะครับท่านผู้ชมครบๆเลย ด้านข้างนี่ฮะเห็นล้อไหมครับท่านผู้ชมนะล้อนะครับเป็นล้อสายลุยเลยนะครับนะจะมาด้วยขนาดยางครับ265 60 R18 นะครับนี่ยางเป็นยี่ห้อมิชลินนะครับท่านผู้ชมมียี่ห้อมิชลินยางเป็นยางปี 2021 นะครับท่านผู้ชมยางปี 2021 เป็นยาง all terrain นะครับท่านผู้ชมดอกนี้เหลือๆลึกๆใช้ได้ยาวนะครับช่วงล่างนะครับสวยๆนะครับท่านผู้ชมนี่อ่ะผมบอกเลยที่ผมเอาทำคลิปเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะท่านผู้ชมอย่ามา ดราม่านะครับว่าเฮ้ยทำไมเอารถเพิ่งเข้ามารถยังไม่มีการปรับสภาพมาทำคลิปนะผมเอามาทำคลิปเพื่อให้ท่านผู้ชมดูว่าที่ Big Car นะครับมี GR Sport มาขายแล้วนะครับนะมาดูด้านข้างกันต่อครับด้านข้างก็มีบันไดข้างนะครับราวหลังคาครับหลังคาครับเป็น black top แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ black top นี่ครับนี่สังเกตง่ายๆครับ black top ชุดแต่งของเขาจะเป็นชุดแต่งสีดำนะครับเห็นไหมฝาครอบกระจกมองข้างก็เป็นสีดำนะครับตรงกระจกมองข้างเนี่ยมี กล้อง 360 องศามาด้วยนะครับแล้วก็มี blind spot นะครับ blind spot มีมาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะคิ้วนะครับคิ้วโครเมียมนะครับหรือว่าคิ้วริมน้ำตัวนอกเป็นโครเมียมเนี่ยรอบคันนะครับกันสาดนะครับมีมาให้ครับมือเปิดครับเป็นมือเปิดสีเดียวตัวรถเลยตรงนี้นะครับ keyless นะครับนี่ มาดูภายในครับภายในแผงประตูนะครับกริบเลยนะครับนี่ไหมเป็นภายในแผงประตูสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับท่านผู้ชมนะมาดูโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างเนี่ยฮะเห็นไหมรถป้ายแดงนะครับเห็นไหม โอ้โห เม็ดองเม็ดอาร์คนี่เรียงเม็ดเลยนะครับโอ้โหเอาให้ว่ากระดูกงูนี่ไม่เคยแกะนะครับแน่นตึ๊บนะครับแน่นตึ๊บเลยตรงนี้ รถสวยจริงนะครับซอกต่างๆนี่เดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะ น็อตบรรทุกพับนี่เดิมๆไม่มีการแกะแน่นอนนะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหาโฉมนี้อยู่นะครับรีบเลยครับรีบมาซื้อเลยนะครับท่านผู้ชมนะจะซื้อสดก็ได้จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะเหมือนกันนะครับเห็นไหม สวยๆนะครับสวยๆเลย แผงประตูนี้กิฟนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนวมนี่แน่นๆนะครับ โครงสร้างก็โอ้โหแม่ เดิมนะครับฮะ คลิปนี้จะไปไวหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็น guideline ให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับว่าเอ้ยมีรถรุ่นนี้ขายนะครับนี่แล้วก็นี่ครับดิสเบรกสี่ล้อ ปั๊ม GR Sport ด้วยโอ้โห มันอยู่ในชุดแต่งของ GR นะครับ ดอกยางสวยคาทรงคาซีสวยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับล้อมงล้อแม็กนี่โอ้โหพร้อมใช้งานเลยเอาสภาพนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ผมล้างแล้วผมตั้งขายได้เลยนะครับสภาพสีเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับมันไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับ ด้านท้ายก็มีสปอยเลอร์ครับสปอยเลอร์เนี่ยฮะสปอยเลอร์เนี่ยเป็นชุดแต่งของ GR นะครับมันก็จะโดดเด่นกว่าตัว V ตัวทั่วไปนะครับเห็นไหมมีไฟเบรกดวงที่3ให้มีก้านปัดน้ำฝนหลังฝาท้ายนะฝาเข้าฝาท้ายเนี่ยจะเป็นโลโก้ Fortuner ครับตรงนี้มีไฟนะครับจะมีไฟเวลาเบรกนะครับไฟท้ายนี่ก็เป็น LED ครับ2ชิ้นติดฝาท้ายติดกับตัวถังนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็มีชุดแต่งมาให้ของ GR นะครับเป็นปลายท่อคู่นะครับตรงนี้ โลโก้บอกนะครับว่าตัวนี้เป็น GR Sport นะครับนี่ โลโก้บอกนะครับ ด้านท้ายของเขาก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับตรงนี้ เห็นไหม สวยๆนะครับ ครับทุกท่านนะครับผมเปิดฝาท้ายมาแล้วนะครับฝาท้ายของตัว GR ครับจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเหมือนกับโฉมทั่วๆไปนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น kick sensor ได้นะครับท่านผู้ชมนะจะ kick sensor ได้นะครับผมเปิดฝาท้ายมาแล้วนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับความเดิมของรถคันนี้นะครับเห็นไหมรถคันนี้ครับเป็นหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีการเอากุญแจไปขันนะครับในหัวน็อตนี่ก็จะมีตัวเลขบอกครับเป็นเลข11นะคือนี่เป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าเลยครับมันจะมีตัวเลขบอกในหัวน็อตนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมดูนะครับฝาตรงฝาท้ายนี่ฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยสวยๆสวยมากนะครับรถคันนี้กริบเลยเดิมทุกจุดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็เหมือนกับด้านขวานะครับล้อมงล้อแม็กใหม่นะครับนี่ยาง สวยๆนะครับสายลุยเลยมิชลินคาทรงคาซีสวยนะครับตรงนี้ ฮะ แผงประตูสวยนะครับก่อนปรับสภาพรถนี่โอ้โห งามอ่ะง่ายๆนี่ครับโครงสร้างนี่เดิมทุกจุดเลยครับท่านผู้ชมนะ สวยกริบเลยตรงนี้ฮะใครมองหาอยู่นะครับรีบเลยครับ รีบๆเลยเพราะว่าที่ท่านผู้ชมเห็นนะของผมเนี่ยก็จะมีตัว Fortuner นะครับผมบอกเลยว่ามากสุดในเส้นกาญจนานะครับมากสุดในเส้นกาญจนาเลยแต่คันนี้เป็นตัวพิเศษเลยเป็นตัว 2.8 GR Sport นะครับนะหายากสุดแล้วตรงนี้ครับผมนี่นะ สวยๆนะครับตรงนี้ ฮะ ผมบอกเลยว่า Toyota Fortuner นะครับที่ร้านของผมนะครับบอกเลยว่ามีมากกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ รถทุกคันนะครับที่โชว์รูมของเรานะครับนะ ผมกล้าการันตีนะครับรถทุกคันนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับเป็นรถเดิมๆเลยไม่เคยเกิดเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อและเอามาขายให้ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับรถของเรานะครับจะมีที่มาที่ไปของเอกสารของรถครบนะครับมีเอกสารสัญญาซื้อขายระหว่างเต็นท์กับเจ้าของเดิมนะครับผมบอกเลยว่าเอกสารนี่สามารถตรวจสอบได้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ครับกล้อง360องศาซ้ายขวามีมาให้ blind spot มีมาให้นะครับครบๆเลยคราวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับล้อมงล้อแม็กสวยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ อ่ะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วดูด้านท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมแล้วดูใต้ฝากระโปรงหน้านะครับว่ารถคันนี้เอ้ยจุดสังเกตเนี่ยผมจะให้สังเกตอะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมครับผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมสังเกตเลยครับว่าเคยมีการถอดฝากระโปรงหรือเปล่าครับให้สังเกตจากหัวน็อตนะครับให้สังเกตจากโลโก้โตโยต้าครับว่ามันเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยบางๆเลยครับ ให้สังเกตนะครับ น็อตนะครับคานนะครับว่าน็อตไฟใหญ่หน้านะครับเห็นไหมไม่มีการขยับนะครับคานหน้านะครับ ขวานะครับเห็นไหมมี R อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นคานรับไฟใหญ่หน้าขวานะครับ คานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายมี L อยู่นะครับท่านผู้ชมตรงนี้แล้วก็แผ่นเพจนะครับ อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับนะเป็นรถเดิมๆ standard เลยครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนไม่คือมีการถอดฝาโปรงหน้ามาทำสีแน่นอนครับ ชิ้นส่วนอะไหล่ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆนะครับท่อคงท่อ cat อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ น้ำยา coolant นี่ใสๆเลยรถคันนี้ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ผมย้ำอีกทีนะว่ารถคันนี้นะเป็นเครื่อง 2,800 ซีซีนะครับ 204 แรงม้านะครับ ขับ 4 ทั้งแรงและก็ประหยัดอยู่ในคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะดูภายในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับไปนั่งภายในห้องโดยสารนะครับว่าเฮ้ยตัว GR เนี่ยมันจะแตกต่างกว่าโฉมก่อนๆอย่างไรไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดมาดูภายในห้องโดยสารของ TOYOTA FORTUNER GR Sport นะครับ เห็นและแตกต่างกันได้ชัดเลยครับเบาะนะครับเห็นไหมเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับ เบาะของเขานะครับ จะไม่ใช่เบาะหนังทั้งคันนะครับ ทั้งตัวนะครับ เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังตัดด้วยผ้า Alcantara นะครับทุกนะเป็นผ้า Alcantara เลยตรงนี้นะครับทุกนะผมบอกเลยว่า จะพิเศษกว่าโฉมก่อนๆนะครับ เห็นไหมอันนี้ผ้า Alcantara จะเป็นลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมนะอย่าคิดว่ามันเปื้อนนะครับ เป็นผ้า Alcantara นะครับ ตรงนี้ ตรงเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะมีระบบ Safety SRS Airbag มาให้ด้วยนะครับ หัวหมอนนะ หัวหมอนสังเกตง่ายครับ จะปัก GR Sport ด้วย โอ้โห บอกเลยดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ กุญแจนะครับ เห็นไหม กุญแจก็จะเป็นกุญแจ รีโมทนะครับ เป็นกุญแจ GR Sport ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างครับจะเป็น GR Sport เหมือนกับ TRD นะครับนะกุญแจนะครับกุญแจมี 2 ดอกนะครับท่านผู้ชมนะคันนี้มี 2 ดอกนะครับ ตรง push start เนี่ยก็จะมีโลโก้ GR Sport ด้วย โอ้โห ครบๆเลยนะครับ ตรงนี้ พวงมาลัยนะครับ ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner อยู่แต่นะครับ ตรงนี้นะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ ที่ผมบอกคงความเอกลักษณ์ แต่เขาจะมีโลโก้ GR Sport มาด้วยนะครับ ตรงนี้ ดูความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ หุ้มด้วยหนังหมดเลยครับ แล้วเดินด้วยด้ายสีแดง โอ้โห ดูสปอร์ตเหมือนกับ TRD เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงพวงมาลัยก็มีmultifunction นะครับ traction control นะครับ Adaptive Cruise Control นะ Paddle Shift มีมาให้ครบๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ การปัดน้ำฝนนี่เป็นออโต้แล้ว ไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้แล้ว โอ้โห ท็อปสุดแล้วตรงนี้นะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นหน้าจอ TFT นะครับ ตรงนี้นะเห็นไหมรถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2022 ใช้งานมา 9,351 กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ตรงนี้นะ เอาง่ายท่านผู้ชมสังเกตนะเนี่ยทุกอย่างที่เดินด้วยด้ายนะครับจะเป็นด้ายสีแดงหมดเลยนะครับ โอ้โห ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นหน้าจอ touch screen นะครับ รองรับ FM AM นะครับ ได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ มี Google Map นะครับ มีมาให้นะครับ ระบบแอร์นะเป็นแอร์ออโต้นะครับ แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีช่องเสียบ wireless นะครับ USB AUX มีมาให้นะครับ ตรงนี้นะพิเศษไปวันนี้ผมชอบตรงที่ว่ามี wireless charging มาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ wireless charging มาให้ แล้วก็ระบบ safety นะครับ ก็มี SRS airbag ตรงพวงมาลัย ตรงคนนั่งข้างนะครับ ตรงเสา A ซ้ายขวา ตรงเบาะซ้ายขวานะครับ แล้วก็เสา A ด้านหลังนะครับ แล้วก็ใต้ขอบพวงมาลัยนะครับ เครื่องเสียงของเขานะครับก็จะเป็นเครื่องเสียง JBL นะครับท่านผู้ชมนะ เป็นเครื่องเสียง JBL เลยผมบอกเลยโอ้โหเครื่องเสียงนี่กระหึ่มเลยแน่นอนนะครับ ตรงนี้ ผมชอบเลยตรงนี้ที่มันมี wireless charging นะครับ แล้วก็โหมด safety หรือว่าโหมดที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ โหมด Eco Mode นะครับนะโหมด manual นะครับ แล้วโหมดสปอร์ตนะครับท่านผู้ชมนะ โหมดการลื่นไถลมีมาให้ โหมดลงที่ลาดชันมีมาให้ โอ้โห ครบๆเลย เกียร์ออโต้นะครับ6 speed นะครับ มีมาให้นะครับตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นช่องวางแก้วนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักทับแขน ช่องเก็บของต่างๆนะครับนะ ที่วางแก้วนะครับ ตรงแผงประตูต่างๆ มีมาให้นะครับ ที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับ มีมาให้แบบนี้นะครับ เหมือนกันครับ เหมือนกับโฉมตัววีนะครับนะตรงนี้อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น cool box นะช่องเก็บความเย็นนะครับ มีมาให้นะครับ ตรงนี้อ่ะเรามาดูเอกสารของรถคันนี้กันนะครับ รถคันนี้ก็จะมีเอกสารอะไรบ้างเอามาให้ดูนะครับนี่ คันนี้นะครับก็จะมีพวกคู่มือการใช้รถนะครับ ตรงนี้นะครับ มีมาให้นะครับ นี่นะผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ ถุงลมนิรภัยมีนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆคู่มือการรับประกันนะครับ รถยนต์นะครับ warranty นั่นเองนะครับนี่ มีมาอันนี้ก็เป็น T-Connect นะครับมันจะ ระบบ เครื่องเล่นนะครับนี่ เรามาดูกันครับนะว่ารถคันนี้ครับ ความเป็นมาอย่างไงนี่ครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ลูกค้านะครับ ก่อนที่จะมาขายผมนะครับ เขาซื้อป้ายแดงมานะครับนะ เขาซื้อป้ายแดงมาครับนะป้ายแดงนะครับ ยังบวกแวต 7%กับลูกค้าเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า ซื้อสดเก็บแวตแน่นอนนะครับ ซื้อสดเก็บแวตแน่นอนนะครับ จะเป็นในรูปแบบบริษัท แต่นี่นะครับ เป็นรูปแบบบุคคลนะครับ ซื้อรถกับผม ผมไม่เก็บแวตท่านผู้ชมนะครับ ผมจะแจ้งไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมในตรงนี้ รถคันนี้นะครับ ซื้อป้ายแดงมาเบ็ดเสร็จนะครับ1 ล้านนะครับ884,000 บาทนะครับคันนี้นะครับนะแต่วันนี้นะครับอยากรู้ราคา ดูผมไม่จบราคาผมมีให้ท้ายคลิปนะครับตรงนี้อ่ะ เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมครับดูห้องโดยสารแถวหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2ดีกว่านะว่าห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยมีอะไรบ้างนะ แต่ก่อนอื่นนะครับผมเหลือบไปเห็นนะครับนี่ครับ lane sensor นะครับตัวนี้จะเป็น เรดาร์นะครับหรือว่าเซนเซอร์นะครับควบคุมนะครับ lane sensor กระจกมองหลังเนี่ยเป็นกระจกตัดแสงนะครับตัวนี้จะมีกล้องบันทึกหน้ารถหน้าหลังมามีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ม่านบังแดดนะครับเป็นสีดำมีกระจกมีไฟนะครับซ้ายขวาเลยครับมีกระจกมีไฟนะครับตรงนี้อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2กันไปห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็เหมือนกับตัว 2.4V นะครับนะหรือว่าเป็นพวกตัว Legender Leader Commander นะครับเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับตรงนี้เห็นไหม แผงประตูก็มีที่วางแก้วหลังเบาะก็มีช่องเก็บเอกสารนะครับมีที่แขวนเบาะมีไม้ซ้ายขวานะครับตรงนี้ นะครับก็จะแตกต่างกว่าที่เป็นตัว 2.4V หรือว่าตัว Legender ครับตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ Type C นะครับตัวนี้เป็น Type C แล้วจะไม่ใช่ USB หรือ Power Outlet นะครับไม่ใช่จะเป็นช่องเสียบ Type C แทนนะครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีช่องแปลง ไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านให้อีกหนึ่งช่องครับเหมือนกันนะครับนี่แตกต่างแค่ตรงนี้นะครับทุกท่านนะ ห้องโดยสารแถวที่2เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่3นะครับว่าขึ้นลงยังไงนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดนะครับตรงนี้อ่ะปุ๊บง้างเบาะปุ๊บปุ๊บเบาะดีดมาลักษณะนี้นะครับเหยียบบันไดข้างนะครับก้าวเข้ามาเลยครับ <coughs> ก้าวเข้ามานั่งนะครับภายในห้องโดยสารแถวที่3ผมบอกเลยว่านะเฮ้ย ขนาดนี้ผมยังไม่ได้ปรับเบาะนะครับผมรู้สึกว่า มันกว้างกว่าตัว Legender นะฮะหรือว่า Leader นะครับผมบอกเลยว่ามันกว้างกว่า เอ็นไปนี่ฮะโอ้โห กว้างกว่าจริงๆนะความรู้สึกเลย ความรู้สึกผมว่าเอ้ย headroom เหลือ legroom เหลือเนี่ย ผมบอกเลยว่าเอ้ยคันนี้มันกว้างกว่านะครับนั่งสบายกว่าตัว Leader Legender Commander นะครับกว้างกว่าแน่นอนนะครับอ่ะ ผมพาท่านผู้ชมนะดูในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างนะครับว่าช่วงล่างของรถปี 2022 เนี่ยรถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพเนี่ยช่วงล่างเขาจะสมบูรณ์ขนาดไหนครับช่วงล่างเขาจะรั่วจะซึมไหมแล้วก็ไป test drive ไปโดดขอบสะพานไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของ Toyota Fortuner GR คันนี้นะครับแบบช่วงล่างแบบเรียวๆเลยรถเพิ่งเข้ามาวันนี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับช่วงล่างเนี่ยกระบอกโช้คนะตัวนี้จะเป็นโช้คระบบ monotube แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นกระบอกโช้ค monotube เนี่ยโช้คเนี่ยไม่รั่วไม่ซึมนะครับเป็นโช้ค standard นะครับจากโรงงานหรือว่าที่ติดมากับรถเลยนะครับท่านผู้ชมนะสังเกตง่ายๆนะเห็นไหมนี่มาท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเป็นโช้คเดิม standard แน่นอนนะครับนี่สปริงก็เป็นสปริงเดิมนะครับไม่มีการตัดสปริงนะครับด้านหลังก็มีชุดเหล็กกันโคลงมาให้นะครับนี่ชุดเหล็กกันโคลงมาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงหลังครับซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมเห็นไหม สวยๆนะครับช่วงล่างที่ เอาง่ายว่ารถก่อนปรับสภาพเนี่ยผมทำไมถึงกล้าเอามาทำรีวิวให้ท่านผู้ชมดูเพราะอะไร เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมครับดูซิรถที่มันเข้ามาใหม่มันยังสวยขนาดนี้ถ้าเกิดมีการปรับสภาพแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ซีลนะครับเฟืองท้ายนะครับนี่พอนะไม่มีการ ซีลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะครับท่านผู้ชมนะไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มเนี่ยช่วงล่างนี่ถือว่าโอเคเลยมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างต่างๆนะครับเห็นไหมมันไม่ฉีกไม่ขาดยางหุ้มเพลาไม่ฉีกไม่ขาดลูกหมากกันโครงหน้าไม่ฉีกไม่ขาดโอ้โหลูกหมากไปแหลกต่างๆนี่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยผมกล้าให้ท่านผู้ชมดูเลยดูกันแบบเรียวๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะใครที่กำลังมองหานะครับ TOYOTA FORTUNER โฉม GR Sport U นะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่รถประมูลนะครับท่านผู้ชมนะเจ้าของของรถคันนี้ครับเป็นลูกค้าที่ซื้อเงินสดมานะครับท่านผู้ชมนะรู้สึกว่าลูกค้าเขาจะมีปัญหาทางด้านการเงินนะครับเขาก็เลยเอารถคันนี้มาขายให้กับทางผมนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะว่าช่วงล่างของ GR คนเนี้ย มันจะมีอะไรบ้างขับ 4 ใช้งานยังไง Paddle Shift ใช้งานยังไงไปดูกันนะครับครับทุกท่านนะครับผมพาท่านผู้ชมนะดูช่วงล่างของ TOYOTA FORTUNER GR คันนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าช่วงล่างรถก่อนปรับสภาพนะดีนะครับเดี๋ยวเรามา test drive เลยดีกว่าครับว่า เฮ้ยไอตัว 2.8 นะครับ204 แรงม้าเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างจะดีขนาดไหนโดดคอสะพานจะ smooth แค่ไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับไป อันนี้ผมปล่อยมือนะครับเห็นไหม โดดคอสะพานนะครับ ฮะ โดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่านะครับ ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย ช่วงล่างนะครับเป็น ช่วงล่างที่ standard นะครับเป็นช่วงล่างเดิมๆยังไม่มีการปรับสภาพยังไม่มีการปรับแต่งอะไรนะครับผมบอกเลยว่าช่วงล่างดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ บอกเลยว่าโดดคอสะพานลงมาแล้ว smooth นะครับไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้ paddle shift นะครับ paddle shift ก็เหมือนกันนะครับมีบวกมีลบนะครับท่านผู้ชมนะบวกมีบวกมีลบตัวนี้ครับก็จะเป็นเกียร์ ออโต้นะครับ6 speed เหมือนกันนะครับโฉมของ Fortuner เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับอันนี้ผมบวกอยู่นะบวกมันจะอยู่ที่ D5 D6 นะครับอันนี้ใช้งานปกตินะครับ เรามาดูด้านลบนะด้านลบก็นี้ครับ D3 เลยครับเห็นไหม D4 นะครับเห็นไหม D5 นะครับ D6 นะครับใช้งานปกตินะครับ paddle shift นะครับใช้งานปกติเรามาดูการใช้โหมด manual นะครับโหมด manual ก็คือคล้ายๆเกียร์ธรรมดานั่นแหละนะครับเหมือนกับเราเล่นเกียร์ตรงนี้นะครับเห็นไหมพอเราก็มาเป็น S4 ใช่ไหม S4 นะครับท่านผู้ชมนะปึ๊บนะฮะ S5 นี่ครับ S6 นะครับเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะสมมติเรากลับมาอยู่ตำแหน่ง D นะครับมันก็เป็นเกียร์ออโต้ปกติแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ อันนี้นะครับ เครื่องเกียร์เนี่ยปกติแล้วครับเรามาดูการใช้โหมดขับ4นะครับโดยที่ไม่ต้องจอดรถนะครับ ผมจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 60-70 นะครับตรงนี้อ่ะผมปรับโหมดขับ4แล้วนะครับ โหมดขับ4นะจะไปกระพริบที่หน้าจอนะครับนี่แสดงว่าอย่างเงี้ยโหมดขับ4ทำงานปกติแล้วนะครับจับแล้วทำงานแล้วนะครับพอเราเลิกใช้นะครับเราก็ปรับมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ มันก็จะกระพริบนะครับพอกระพริบเสร็จแล้วมันก็จะหายไปนะครับนี่คือว่าโหมดขับ4เนี่ยไม่ได้ทำงานแล้วจะเป็นโหมดขับ2โหมดปกติแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ เอาง่ายๆนะครับนะรถคันนี้นะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะครับเป็นรถที่สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยอ่ะนะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยบอกเลยว่าซื้อไปนะครับได้ตัวท็อปสุดในรุ่นของ Toyota Fortuner นะครับนี่นะเดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะเอามาขายเท่าไหร่นะครับไปฟังราคากันครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถเข้าใหม่ทุกซอกทุกมุมเรียบร้อยแล้วนะครับเทลงเทไดเรียบร้อยแล้วนะ เรามาฟังราคากันเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะเอา TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.8 GR Sport Black Top 4WD ปี 2022 มาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมเอามาขายในราคา1 ล้านนะครับ399,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า1,399,000 บาทเท่านั้น เงินเดือน 40,000 นะครับออกคนเดียวจบนะครับตรงนะมีเครดิตนะครับเกิน1ปีนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับท่านผู้ชมนะคิดจะออกรถนะครับคิดถึง Art Big Car นะครับ 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.